ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ เอ่อมื้อนี้มาไกลครับ เอ่อตอนนี้อยู่ ราชธานีเดียวของภาคอีสานเฮาครับ จังหวัดอุบลราชธานีครับแล้วมาเบิ่งมามาเบิ่งงัวงามพี่น้องครับหลายหลาย เอามามาหูจักกับเจ้าของงัวเพิ่นก่อนครับ สวัสดีครับนาครับ
สวัสดีครับ
อ่าสิวางไหนเนาะครับ
สมบูรณ์ครับ
อ่านาสมบูรณ์เนาะ
ครับผม
เฮาอยู่บ้านใดครับ
อยู่บ้านอุดมพัฒนาครับตำบล
อุดมพัฒนาตำบลหยังครับ
ครับ ตำบลโพนงามครับ
ตำบลโพนงาม
อำเภอเดชอุดม
อำเภอเดชอุดม
จังหวัดอุบลครับ
อุบลราชธานีเนาะครับพี่เอาเบอร์โทรเบอร์โทรลืมเข้าลืมเข้า
ครับย่าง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  เบอร์โทรศูนย์เก้าห้า
เบอร์โทรศูนย์เก้าห้า
หกหกสี่
หกหกสี่
ศูนย์สี่หนึ่งสามครับ
ศูนย์สี่หนึ่งสามอีกเบอร์หนึ่งป่ะครับมีอีกป่ะ
มี
เบอร์ของ
อ๋อ
อ่าของหน้าที่เอ่อ
แป๊บครับ
ที่ติดต่อผมไป
ครับผม
สุดยอดงัวงามพี่น้องครับงัวใหญ่ การเพิ่นเฮ็ดเขาไว้เนี่ยผมว่าโพดแล้ว
แป๊บหนึ่งครับ ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
หนึ่งเก้าห้า
หนึ่งเก้าห้า
ห้าแปดสองแปดครับ
ห้าแปดสองแปดเอาราคายักตัวพอ
มีเปิดราคาอยู่สี่ เออสามตัวครับ
ถามตัวเนาะ
ครับผม
หมูหมูที่บ่เปิดน่ะเป็นหยังคือบ่ทันเปิด
อ๋อ
มันมันบ่ทันท้องทันหยังติ
แม่นครับ
โอ้
แบบว่ารับประกันท้องบ่ทันได้
โอ
กับ้ตัวหนึ่งกับท้องแก่ครับ
ครับ
ก็เลยเคลื่อนย้ายลำบากก็เลยบ่บ่เปิดครับเอาไว้เบิ่งลูกเพิ่นนำ
เอ่อเอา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 หมองที่เอาหมองที่พี่น้องเฮาสำบายใจนำเนาะ
ครับผม
อ่าบางเทื่องัวเฮาที่ขายงัวทองไปคันบ่รับประกันทองมันก็บ่เป็นตาเฮ็ดเนาะครับเนาะ
แม่นครับแม่นแม่นแม่น
มันต้องรับประกันทองให้กันเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าตัวใหญ่ๆนี่ มันทองใหญ่คักโพด
แม่น <laughs> บ่ครับบ่
คนใหญ่บ่กล้าคนใหญ่ เอามามามาเบิ่งตัวเปิดราคาบัดครับมาเบิ่งตัวเปิดราคาก่อนตัวไหนเนี่ยครับ
ครับผม ตัวนี้ครับ หงขาวครับ
เอามาเบิ่งงัวขาวก่อนเนาะ
ครับผม
โอ้ยมันคือสูงคักแต่ละครับมันสูงถึงร้อยหกสิบบ่ครับนี่
หงขาว แม่นครับร้อยหกสิบบวกครับ
วัดวัดไปครับ
เออ
ปัดไปประมาณแต่ว่าผมเบิ่งแล้วนี่ร้อยหกสิบแท้ๆแล้วครับนี่
ร้อยหกสิบครับรับประกันได้ครับร้อยหกสิบบวกเพราะว่าวัดมาแล้วครับ
ครับ นี่ครับ เปิดไลฟ์ไปได้แล้วครับนี่แม่นี่
เปิดอยู่ที่สิบห้าพัน
โอ้หนึ่งแสนกับห้าพันเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เด้อหนึ่งแสนกับห้าพัน
ครับ ครับผม
ราคานี่นี่ทองจักเดือนครับ
ท้องเจ็ดเดือนครับ
ห่วย ใกล้ได้กินน่องตัวนี้กับกับพอได้ครับ
แม่นครับ อ๋อ
โอ
แจ็คพอตร้อยล้านค้รับ
อภิมหาตัวนี้ นี่ครับ โอ้ยวันที่กำหนดคลอดมันวันที่
วันที่สิบแปด พฤษภาพฤษภาครับ
แม่นบ่ครับ
ครับผม
แหมวันที่สิบแปดพฤษภาคม
ครับผม
ห่วยอีก
ก็
อีก
เจ็ดแปดครับ
อีกสองเดือน ก็สิได้กินแล้วตัวนี้น้องนะครับเนาะ
แม่นครับแม่นครับ
โอ้ยมาเบิ่งครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งแข้งขาใหญ่บ่ครับพี่น้อง อ่าตัวนี้เป็นงัวเท่าโบดนะครับเนาะ
ครับผม
งัวนี่อยู่นี่เชื่องทุกตัวนะครับ
แม่นครับเชื่องทุกตัวครับ
เพราะว่าผมมันผมมาแต่เช้าเด้อพี่น้องเด้อผมออกมาจากบ้านนั้นตีสามหมดเด้อครับจะว่ามาฮอดไอ้อุบลนี่ครับมาฮอดเดชอุดมนี่ครับ มาเบิ่งงัวงามพี่น้องครับ พูน เออ แต่ตัวนี้อยากหางเขินจังน้อยเนาะครับเนาะ
ครับผม
อยากหางเขินจังน้อยแต่ว่าเนื้อหนังดีพี่น้องครับ
เนื้อหนังดีครับ
เนื้อหนังดีได้ลูกยักตัวแล้วครับนี่
ลูก
โอ้
ตัวสองในท้องครับผม
ตัวที่สองในท้องนะครับเนาะ
ครับ
โบดเลิกๆเลยพี่น้องครับหูดำเกือบเต็มใบหมดครับ โอ้งามงามพี่น้อง หนึ่งแสนกับห้าพัน
กับหาพัน
ราคานี่เฮาต่อได้บ่ครับ
ก็ต่อรองกันได้ครับ
ต่อรองได้ครับเนาะโอ้งามงาม รับประกันตำหนิให้พร้อม
รับประกันตามนี้ให้พร้อมครับผม
ครับ ตำหนิก็คืออ่าภายนอกเด้อพี่น้องเด้อดูคางนะครับเป็นดูคางเป็นหนาแดนหางดอกเป็นขาถกขาถอน
ครับผม ครับ
นะครับอันนี้คือเฮารับประกันเนาะครับเนาะครับ
ครับผมครับครับ
เอาไปเบิ่งอีกตัวบัดนี้ครับโอ้ยใหญ่ข้างเนี้ยเถอะ เบิ่งพี่น้องครับเชื่องดีเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ งัวอยู่นี่เชื่องดีทุกตัวครับผมเห็นอีพ่อใหญ่เล่าอาบน้ำให้ นี่ครับ ตัวไหนอีกครับบัดนี้
น้องปลาวานครับ
โอ้ที่เด็ดพี่น้องครับที่เด็ด <laughs> ว่ามัน
น้องปลาวานครับ
โอ้ยมาสมซื่อแต่น้องปลาพัน <laughs> ปาดราคาไหนล่ะครับจังสี่
ตัวนี้เปิดบ่แพงครับเปิดไว้สิบสี่หาครับ
หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันเนาะครับเนาะ
ครับผม
อ่าเป็นลูกตัวไหนเนาะครับเนี่ย
เป็นลูก เค เอฟ สามหนึ่งครับ
เป็นลูก เค เอฟ สามหนึ่งใบหลอดเฮาครบเด้ครับเนาะ
ใบหลอดครบ
ใบหลอดครบครับโอ้ จักเดือนแล้วครับนี่
สิบสามเดือนครับ
เอาพี่น้องอ่าผู้ใดที่หางัว งามๆนะครับไปเลี้ยงนะครับอ่าเราก็ไปผมว่าไปเขาฟาร์มนี่โพดแล้ว งัวตัวนี้บ่ได้เฮ็ดเขาเด้ครับเนาะ
บ่ครับบ่ได้เฮ็ดเขาครับ
แต่ว่าเป็นโลนออกโลนธรรมชาติเนาะครับเนาะ
ครับผมออกหลวนธรรมชาติครับ
ออกโลนธรรมชาติพี่น้องครับ โอ้ ความสูงนี่ร้อยสามสิบห้าได้ป่ะครับ
ร้อยสามสิบห้าครับ
ร้อยสามสิบห้าบวกเนาะ
บวกครับ
พี่น้องครับเบิ้งเบิ้ง ไอ้บ่ได้บ่ได้เฮาบ่ได้ออกไปปล่อยผุนเนาะ
บ่ครับบ่
เออพี่น้องมึงเอาหาง เขาหางดีๆครับพุ่นครับ เขาหางดีพี่น้องพุ่นนะ โอ้ยโบดครบเครื่องเลยเนาะครับเนาะ
ครับผมครบเครื่องครับ อยู่นี่จะรับประกันตำหนิทุกโตครับ
อ่า อ่ารับประกันทำนี้ถูกตัวเด้อพี่น้องเด้อเบิ้งประทัดหลังครับ เบิ้งหนอกใหญ่ๆพี่น้องหนังหนาๆ เอ
หนังห้นาแห้งครับ
ยหนาแห้งหนาแห้งพี่น้องครับ แข้งขาดีพี่น้อง พุ่นนะน้ำไตเฮ็ดโอ้ยยั่วอยู่
หนังหนาขาใหญ่ครับ
โอ้ มาเห็นอยู่ไกลจะเนาะเนาะมาเห็นอยู่ไกลจะเนาะหัวงามนี่เนาะ สมมันสมมันนี่อยู่ตัวนี้สมผมมาแต่เด็กอยู่ตัวนี้
ครับผม
โอ้คักขนาดเลยพี่น้องครับพุ่น พุ่นครับเพิ่นหดขึ้นเงาอาดลาดเลย อือ พุ่นนะพี่น้องว่าจะเกาโกนถาดถาดเลยพี่น้อง <laughs> ว่าจะเกาโกนถาดถาดเลยครับพุ่นนะ
มีแห้งหลายครับมีแห้งหลาย
อื ม อ่าเป็นเสือกเป็นไม้ด้วยครับเนาะฝึกได้ด้วยครับเนาะ
ฝึกได้ครับฝึกได้ครับเปลี่ยนครับเปลี่ยน
อ๋อฝึกฝึกได้แล้วเด้อพี่น้องเด้อฝึกเดียว โอ้หนึ่งแสนสี่หมื่นกับห้าพันพี่น้องครับ
แต่ว่า ครับผม
อ่าผู้ใดมักกะมาเด้อมาเบิ่งเอา ไปเบิ่งมานี่ครับไปเบิ่งอีกตัวตัวหนึ่งมานี่ตัวใดมานี่เปิด
ตัวนี้ครับจะเปิดไว้ครับ
โอ้ หลายไปไหนล่ะครับตัวของเสีย
ตัวนี้แม่แยกลูกมา ห้าสิบแปดครับ
โอ้ตัวนี้เป็นแม่แยกลูกเนาะครับเนาะงัว
ครับผม โอ้หลนธรรมชาติครับ
อ่าหัวโลนธรรมชาตินะครับเครื่องโบดเต็มนะครับได้รู้ตัวแล้วเนาะครับเนี่ย
ครับผม ลูกสองตัวครับ
โอ้ บ่บ่ทันบ่ทันสมดิครับเนาะสมไป ทับพอได้ไปเนาะครับเนี่ย โอ้ตัวนี้ผสมอ่าซีไว้ไปเด้อพี่น้องเด้อพันหนึ่งรอบนะครับ เปิดไว้ห้าห้าหมื่น
หาหมื่นแปดพันครับ
ห้าหมื่นแปดพันเนาะครับเนาะ
ครับผม
โอ้ได้การได้การพี่น้องครับ ความสูงอยู่ร้อยสี่สิบ
ครับผม ฮะ
สามสิบเจ็ดป่ะครับ
สามสิบเจ็ดบอก
อ่าประมาณร้อยสามสิบเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เด้อ โลนธรรมชาตินะครับเครื่องบดเต็มนะครับ ได้การได้การพี่น้องครับ เข้าประกันตำนี้หมดสุดยอดเลยครับพี่เนาะ
ครับผม
อ่าขาถกขาถอนดูคาง
ครับผมอยู่นี่จะประกันตำหนิทุกตัวครับ
นะครับ ตัว ตัวนี้บ่บ่ทันประกันทองมั้งครับนี่
ย่างครับย่างย่างตัวนี้บ่ได้ประกันท้องครับ
เนาะ ครับก็คือ
เพราะว่าเพิ่งผ่านรอบเดียวนะครับ
เพิ่งผ่านรอบเดียวเนาะครับเนาะเพิ่งผ่านรอบเดียว
ครับ ตัวท้องบ่ทันได้
อ่า เบิ่งเบิ่งตามเพจตามหยังเอาพี่น้องครับแต่ว่าผมว่ามัน มันมันมันยุ่มแล้วนะครับมันยุ่มแล้วมันหัดเขาแล้วนะครับนี่เพจมัน โอ้ ในการในการสูงร้อยสามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดครับ
ครับเปิดไว้ห้าหมื่นแปดพันพี่น้องครับ
แม่นครับ
เอาไปเบิ้งมูโชว์ป่ะนี่ โพดแล้ว เบิ้งพี่น้องครับ
ตัวนี้ก็
ตัวนี้ผสมไหมครับนี่ตัวนี้
จรวนธรรมชาติด้วยกันครับ
ตัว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 นี้ผสมไหมครับนี่
ผสมแล้วครับ
โอ้ใส่พอได้ไปเนาะครับนี่
ใส่พอซี่ว่ายไว้ครับ
โอ้ ผ่านไปครับนี่
ผ่าน สองรอบกว่าแล้วครับ
โอ้แต่บ่ทันตรวจได้ครับเนาะ
ครับบ่ทันตรวจตัวนี้ก็เลยว่าจะเอาไว้ก่อนนะครับ
อ๋อบ่ทันตรวจบ่ทันตรวจ ครับครับครับแต่ว่า อ่าให้มาเยี่ยมชมได้เนาะ
ครับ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 เขาเขามาชมได้เลยครับเขามาชมได้เลย
<laughs> ครับครับโอ้มาเบิ่งพี่น้องตัวนี้นั่นเคลื่อนย้ายบ่ได้แล้วครับเนาะ
ตัวนี้เพิ่นใกล้จะคลอดแล้วครับ
โอ้กำหนดขอดเพิ่นมื้อใดเนาะครับเนี่ย
กำหนดคลอดสิ้นเดือนครับ
โอ้สิ้นเดือนกุมภาพันธ์เฮานี่เนาะครับเนาะมันไกลมื้อตัวซั่นน่ะ
ครับผม ใกล้เมื่อแล้วครับใกล้ใกล้จะได้กินน่องแล้วครับเพื่อน
เพิ่นเพิ่นเพิ่นได้รู้จักตัวแล้วครับเนี่ย
ลูกสองเนี่ยครับลูกสองจะคลอดครับ
โอ้สูงอยู่ร้อยหกสิบถึงนะครับเนาะ
ร้อยหกสิบห้า
ห้าสิบ ร้อยหกสิบห้า
ครับ
ประมาณ
ประมาณครับ
มีแต่สร้างได้พี่น้องได้อยู่นี่เด้อ <laughs> ตามที่ตามที่ผมเบิ่งน่ะคือคือเพิ่นที่เพิ่นคัดไว้คือคือมีแต่เกียรติงัวใหญ่เลยนะครับมัน หมู่หมู่ที่เพิ่น ไอ้เอามา เอามายืนขอกไว้นะครับ
ครับผม
มีแต่คักๆครับ ตัวนี้คือหมดสิทธิ์เคลื่อนย้ายแล้วนะครับนี่
ครับ
เพราะว่าเพิ่นใกล้คลอดแล้ว
จะคลอดแล้วครับ
ครับ บานนี้นี่ครับผมมาผมมาย้อนตัวนี้ครับนี่ผมมาย้อนตัวนี้
น้อง หงทองครับตัวนั้น
ผมมาย้อนตัวนี้พี่น้องครับ โอ้มันคือ
ทองครับ
มันคือกันกับงัวผมก็นี่แต่ว่าตัวของผมมันเป็นสีหมักตาล แต่ว่าต้นตัวลำคิงนี่สูสีกันนะครับนี่แต่ของผมสิบ่สูงปานนี้ตัวนี้ก็สิสูงอยู่ร้อย
ร้อยหกสิบบวกคือกันครับ
หกสิบเนาะครับเนาะ
ครับ
ตัวนี้เป็นสายใดเนาะครับนี่เนาะเนื้อหนังมาโพดแต่
เป็นลูกของ เอส เค ครับสายของ เอส เค ครับ
เอช เค ห้าสองศูนย์เท่านี่นะ
ครับผม
ป๊าดตัวมันดูกใหญ่ข้างในแท้ อู้ มาพี่มาพี่หลาพี่มาพี่ เอาเอาเอาอันดึงดึงมายืนงามๆให้พี่น้องเฮาเบิ่งได้กันนะครับ
เฮ้ยผมมาเพียงพี่
อือเนี่ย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  พี่น้องครับเบิ่งเนื้อหนังตัวนี้นี่โพดแล้วพี่น้องครับ โอ้ ตัว สูงร้อยหกสิบบวกเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งรถครับพุ่นน่ะอันหน้าสูงเท่าไหร่ครับนี่คน
ต้นสูงร้อยเจ็ดสิบครับ
<laughs> ไปเบิ่งคนสูงร้อยเจ็ดสิบครับกับงัวบัดนี้
ครับผม
ไปยืนนะครับ
บังบังนิดเลยครับบังแบบนิดเลย
<laughs> เบิ่งครับนะเนี่ยครับคนสูงร้อยเจ็ดสิบเด้อพี่น้องนี่ครับงัวตัวนี้คือร้อยหกสิบบวกนะครับเนาะ
ครับผม
ตัวนี้ผสมไปครับนี่
ผสมนะครับผสม เค เอฟ หกแปด
ผสม เค เอฟ หกแปดไว้
ครับผมผ่านสองรอบครับ
ผ่านสองรอบแล้วแต่บ่ทันตรวจทองนะครับเนาะ
ย่างครับย่างย่างย่าง
ตัวนี้บ่เปิดนะครับตัวนี้เนาะ
ตัวนี้บ่ทันได้เปิดครับเพราะว่าบ่ทันได้ตรวจท้อง
โอ้ยพี่น้องครับดีเบิดทุกแนวครับเบิ่งผมสิว่าให้ฟัง ลักษณะนะครับหนึ่งเงาหางใหญ่เงาหางแง่นะครับเบิ่งเลย นี่ครับ พุ่นพี่น้องครับ พุ่นครับเครื่องดำนะครับเครื่องดำ หางนะครับหางยาวเป็นพัวนะครับเกือบถึงก้อยนะครับนี่ แข้งขาดีเล็บดีนะครับงัวใหญ่ตัวนี้เป็นงัวที่เล็บดี มากๆเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อพุ่น เล็บดีครับ เนื้อหนังนี่โอ้พี่น้องเบิ่งครับ อันนี้อันผมมาหอดอันพ่อใหญ่เราอาบน้ำให้อยู่นะครับนี่ มันก็เลยจะออกเปียกๆจังหน่อย โอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่งแน่เบิ่งแน่ แม่บอกพี่น้องผู้ใดอยากชมตัวจริงมาเบิ้งไว้เลยมาจับมาจองไว้เลยตัวนี้ ให้เพิ่นตรวจท้องแล้วสักเกินแต่ว่าตรวจท้องแล้วสิเปิดบ่ครับนี่ คิดว่า
เปิดครับเปิดเปิดเปิดแบงทุกตัวครับ
<laughs> บัตรบัตรตรวจท้องแล้วเนาะ
แม่นครับแม่น
วิ ก็คืองัว ถ้างัวใหญ่เกินไปบางเทียนั่นพ่อค้านำบ้านเฮาก็สิมาตีว่าเป็นงัวมันงัวหยังเป็นซี่เนาะครับเนาะ
ครับ
แต่ว่าซุมื้อนี้นะครับวิวัฒนาการมันไปไกลแล้วนะครับ อ่าเฮาสามารถที่สิเบิ่งว่าไข่ตกมือใดผสมมือใดจังซั่นจังซี่ขออย่างเดียวพี่น้องครับงัวอย่าสะให้หมดลูกคดหมดลูกงอเท่านั้นคือเปอร์เซ็นต์ที่สิได้ลูกนั้น ผมว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ตัวนี้นั่นผสมผ่านสองรอบแล้วนะครับตัวนี้
ใช่ครับ
รอตั้งแต่สิตรวจท้องนะครับเนาะ
แม่นครับแม่น
ผสม เค เอฟ หกแปด
แม่นครับแม่น้
โอ ป้าดตัว อุ้ยขาไหมมาปวดมาปวดเลย
รอได้สองเดือนตรวจเรื่อยๆครับ
ความใหญ่ ครับตัวนี้นั่นแดงปอดได้เลยครับเนาะ
ปอดครับปอดบ่มีด่างครับ
บอมีด่างเลย อ่าแดงปอดเลยพี่น้องครับบอมีด่าง โอ้ไข่แม่นว่าง่ายๆว่า อันไข่แม่น เฮ็ดตามสมัยนิยมขันหัวหล่นเนาะครับเนาะ
ครับ
ขันเฮาไข่แม่นเฮาเฮ็ดเขาได้ตั้งแต่สมัยเป็นแก่เป็นเด็กน้อยเนาะ
แม่นครับ
ตัวนี้นี่
ตัวนี้จะสุดยอดแห้งครับ
<laughs> เป็นแม่บอกที่
แม่บอก
โอ้คนที่นำหาครับครับตัวนี้ สุดยอดสุดยอดเลยผมก็เคยเห็นลูกเอสเคห้าสองศูนย์นะครับใหญ่ปานนี้นะครับเนื้อหนังดีปานนี้ผมเคยขนาดผมอยู่สารคามเนี่ยอยู่เมืองอยู่เมือง อยู่เมืองพอพันอยู่เด้ <laughs> ผมยังบ่ทันเคยเห็นตัวดีปานนี้เด้เนี่ยลูก เอส เค ห้าสองศูนย์ผมบ่ทันเคยเห็นตัวดีปานนี้ นี่ครับแต่ตัวนี้นี่สุดยอดพี่น้องครับ คัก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 
หนังหนาขาใหญ่ครับ
ผมมาหอดผมบ่เสียนะครับผมบ่เสียว่าเป็นเป็นลูกห้าสองศูนย์นะครับ ผมเถียงเพิ่นนะครับจนว่าเพิ่นว่าหมอเพิ่นยืนยันได้นะครับว่าตัวนี้
แม่น
โพดแล้ว โอ้ สุดสุดสุดพี่น้องสุดโอ้ หมดไปครับมีอีกบ่ หมดแล้วเด้เนาะ
หมดแล้วครับหมดแล้วครับ
หมดแล้วหมดแล้วผู้ใดอยากมาชมกะเขามาชมนะครับเด้อหมู่หมู่หมู่เปิดกะเปิดหมู่
ครับ ผมมาชมเลยครับ
หมู่บ่ทันเปิดกะคือรอตรวจทองจังซี่แล้วนะครับเนาะ
ครับผม
ตัวใดตรวจทองแล้วก็เปิดตัวใดที่ว่าราคามันบ่สูงแห้ง กะ จังตัวนั้นก็เปิดเราเปิดห้าสิบกว่านะครับเอาไปรุ่นเอาเนาะครับเนาะตัวนั้นเนาะ
ครับผม
เพราะว่ามันมันขาบ่หลายเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
โอ้พี่น้องครับเบิ่งนี่ดงดงงัวดงงัวใหญ่พี่น้องครับเบิ่งเลยคุณ คุณ น้องน้องยังครับ
น้องประว่านครับ
น้องปลาวาน <laughs> โอ้ย เอาเอาเอา โอ้ผมได้เบอร์โทรไปก่อนฮึ
เบอร์โทร
หายไปฟังหันหายไป
ย่างครับย่าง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 
ที่เอาเบอร์โทรเบอร์โทรลืมเข้าลืมเข้า
เบอร์โทรศูนย์เก้าห้า
เบอร์โทรศูนย์เก้าห้า
หกหกสี่
หกหกสี่
ศูนย์สี่หนึ่งสามครับ
ศูนย์สี่หนึ่งสามอีกเบอร์หนึ่งป่ะครับมีอีกป่ะ
มี
เบอร์ของ
อ๋อ
อ่าของหน้าที่เอ่อ
แป๊บครับ
ที่ติดต่อผมไป
ครับผม
สุดยอดงัวงามพี่น้องครับงัวใหญ่ การเพิ่นเฮ็ดเขาไว้เนี่ยผมว่าโพดแล้ว
แป๊บหนึ่งครับ ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
หนึ่งเก้าห้า
หนึ่งเก้าห้า
ห้าแปดสองแปดครับ
ห้าแปดสองแปดเอาผู้ใดสนจิตสนใจก็โทรมาสอบถามตามเบอร์โทรที่ให้ไว้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม ครับผม
อ่าถึงสองเบอร์เนาะครับเนาะ
ครับผม
โอ้ยเอาสำหรับคลิปนี้พอไว้สำนีสักก่อนพี่น้องครับสวัสดีครับ